สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเข้า BIOS แบบง่ายๆ ไม่ต้องไปจำปุ่ม เอฟ หก เอฟ แปด เอฟ เก้า อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนกันนะครับ มันมีสองวิธีนะ วิธีแรกนะ ให้เรามาที่ Start Setting ไม่รู้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ แล้วก็ Update and Security นะ อ่ะ ไม่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ โอเค จากนั้นไปที่ Recovery นะครับ แล้วก็ เห็น Advanced Advanced Startup ไหมนี่ครับ นี่ให้กด Restart Now ไปเลยนะครับ อ่า นี่นะ มันจะขึ้น Please Wait อย่างนี้นะ อ่า จากนั้นให้เรารอนะครับ ตรงนี้กด Restart Away ไปเลยก็ได้นะครับ พอขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่ Troubleshoot นะ แล้วก็ไปที่ Advanced Option นะครับ แล้วก็ UEFI Firmware Setting นะครับปึ๊บอ่า แล้วก็ Restart Now อ่า แล้วก็รอนะครับ อ่า นี่นะ มันจะเด้งหน้า BIOS ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถ ทำการ อ่า เข้าหน้าบูทเข้าเมนูบูทได้เลยนะครับ นี่ โดยการไปที่บูทนะครับ แล้วก็ boot option หนึ่งนะครับ นี่ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกด save as อันนี้เมนบอร์ดตัวนี้เป็นกิกะไบต์นะครับ save as สิบ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองกันเลยนะครับ หน้าการใช้งานปกตินะ ให้เราไปที่ Start นะครับ Start ตรงนี้นะ Start Start แล้วก็ Power แล้วก็ก่อนกด Restart นะ ให้เรากด Shift ค้างไว้นะครับ กด Restart เห็นไหมมันจะขึ้นหน้าเดียวกันเลยนะครับ อ่า จากนั้นให้เรารอนะครับ ถ้ามันขึ้น Please wait อย่างนี้เราก็ปล่อยปุ่ม Shift ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ Restart ไปอ่า โอเค จากนั้นกด Troubleshoot นะ มันจะขึ้นหน้าแบบเดียวกัน Advanced Option นะครับ แล้วก็ UEFI อ่า กด Restart อ่า อ่ะ ก็ขึ้นหน้า BIOS ได้เหมือนกันนะครับ นี่ เราไม่ต้องเราไม่ต้องไปจำปุ่ม เอฟ สอง เอฟ สิบ อะไรเลยนะครับ อ่ะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากผมนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ให้เรากด เอฟ สิบ นะ เวลาจะเซฟนะ โอเคครับผม